เอามันไปไหนน่ะ
เดี๋ยวมานี่ลูกมานี่
แม่เห็นมันมือลมมากัน
มันเป็นยังอ่ะ
มันแล้วน้ำบักเขาเจ้า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลงมันหลงพี่เขาเจ้า
บักเขาเจ้าอยู่นี่ มันหาพอ มันหาผู้ใดวะ กูก็หามันมันก็หากู
ลงโหลลงโดดอยู่อ่ะ
เห็นละ
ลาไม่ได้กวางเขา
มันแล่นมือลมมากันแม่แม่เอ้ยเนี่ยน้ำทาน้ำทาน้ำห้องขี่ไปทางบนมาบักดำนะเอาว่าหันขี่ไก่อยู่มันบ่เออเอาอยู่ใส่ล่ะ นั่น นั่น เออ ไป เอายังไม่ให้นะเอาไปให้ทางบุญแหม่นะพงเอาเอาไปรอทางบุญไปรอทางบุญเอาไปรอทางบุญ
ปลาบืนอยู่บ่
ไปทางนู้นแล้วเจ้าไปทางนู้นแล้วมึงมาขันเหนียวอยู่แล้วนะมาเด้อเจ้าไปทางนู้นแล้วเร็วๆเจ้ามาทางนู้นแล้ว เจ้ามาทางนี้แล้วเร็วๆมันมันบ่มานี่ยังน่ะ
โอ้ยจะมาหยังบักแบ่งมันบ่ได้ซีเรียส
ปลาดุกบ่มาแล้ว มาหันมากันเหนียวแล้วมือลมตรงนี้มากัน ผมจะตามพ่อไปทุกที่เลย ผมจะเบียดพ่อไปทุกที่เลย
ปลาข้อน้อยอ่ะ เอาปลาขึ้นงามเลยพ่ง
ฟ้อนแล้วแบบนี้
เฮ็ดโจรมันนี่วันพระ
เอาให้มันเบิ่งเนี่ยนะมันอยากเบิ่ง มาเอาลงนี่
กินข้าวเก๋เลย
อีหยังน่ะปลาดุกระวังมันตอดนะลูกระวังมันตอดนะ มันหยังนี่ เอ้าปลาดุกตัวนี้อืม หึเฮ้ย มันจะตอดนะมาบ้านด้วยเอาไว้ดีมันตอดปากดักมันนี่นะ
ได้ปลาบืนไหม
หึ
ตัวดังมันก็ดีเก็บ
ได้ลาบปลาดุกกินแล้วมือแรง มันยังอยู่ในถังนะเอาปลาดุกตัวนี้ปลาดุกเหรอ เมื่อพ่อมาใกล้ นี่นั่งเฝ้าเลยมาดิก็มาดิพ่อ <laughs> ปกลูกเท่าละพี่ นี่เงียวเลย
แน่ ปวดแม่งเลยใส่นิ้วปีกูจะไปหน้า
ศูนย์ไหม
เหี่ยวกูว่านี่มาแต่หน้าแก่เสียหอยไว้ปั๊บเหี่ยวให้เสียปั๊บไม่ได้ไปสักเลยแต่เหี่ยวแท้แต่เหี่ยวมันจะใส่เหี่ยวมันละ
ตอนนี้เรามาติดตาม อ้าว ติดตามสถานการณ์พ่อลูกคู่นี้ เอาพ่อไปแล้ว เตรียมใส่เดียวก่อน เดี๋ยว ย่องก่อน พ่อไปไหนผมจะไปด้วย เอาละต้องเอาคืนให้ได้ ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่ข้างในใจอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะล่อคืนให้ได้ ไม่วันไหนก็วันหนึ่ง มันมีแผลในใจอยู่ไม่รู้ว่าอะไร
เอาขึ้นมาที่เอาไม่
หรือคิดก่อน เอาเลยค่าพ่อดี <laughs> มันจะเอาขึ้นพอไหนๆเลยจักไม่เป็นปัญหาหยังกัน โอ้มึงเหนียวมึงนี่เนาะหึ
แต่ฝนตกบัดนี้
โอ้ยเหม็นหำ
มันบ่ลงเมื่อฐานมันสิเฮ็ดได้อยู่
พ่อไม่ต้องมามองหน้าผมหรอก
รถที่แบกเขาบ่ได้เพิ่นมา
เว้ยมึงเลี้ยวซ้ายรถ
อ่ารถที่แบกเขาบ่ได้แน่นอนจม
วันโอ
มันเทหน้าฝนเนาะ
ไปกันดักไม่อยากใกล้ลูกว่าได้ช่วงนี้
เที่ยวรถ
หมู่บ้านรถไฟยังติดเลยพง
อันตราย
โอ้ย
บึนบึนเลย ที่แบกจบ
เก่ง
เจ้าว่าจะซี่แพ็ครถเลี้ยงเอารถตายรถนะ
อัน